ถ้าฉันกลายเป็นนางร้ายฉันต้องขี้อิจฉาด้วยหรือเปล่า อ้าแต่ว่าฉันชอบเธอนี่นา คือคุณไม่สนใจฉันในงานแต่งฉันก็ไม่คิดว่าคุณจะมานี่คะ
คุณคิดว่าผมอยากจะอยู่กับคุณเหรอ
บ้าจริงจำเป็นต้องทำหน้าหล่อตอนโกรธขนาดนี้ไหมถึงจะได้ใส่แย่แต่เขาก็หล่อมากคุณจะนอนด้วยกันหรือเปล่า แค่นี้มาทำไมเนี่ย อ้าในที่สุดฉันก็ได้พัก
เลดี้เอดิธฉันมีบางอย่างจะบอกค่ะ
เกือบลืมไปเลยว่าเธอคือนางเอกของเรื่องนี้เธอคือลิเซ่ นางเอกของนิยายต้นฉบับคิวเลียนขอโทษที่หยาบคายในงานแต่งแต่สุดท้ายเขาก็ทำร้ายจิตใจฉันต้องยอมรับผลจากการกระทำสินะเอาเธอฉันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอก
ได้โปรดอย่าโกรธท่านคิวเลียนเลยนะคะ
อ้ายายน้องน่ารักเหลือเกินไม่ต้องคิดมากหรอกนะฉันเข้าใจเขาดี
ฮะคุณช่างใจดีเหลือเกินเลดี้เอดิธ
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะวันนี้คุณก็น่ารักมากเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
คิวเลียน
ลิเซ่เหรอทำไมถึงเข้าไปพบผู้หญิงคนนั้นเธอพูดอะไรไม่ดีหรือเปล่า
เธอแค่ชมชุดของฉัน
เธอแค่อิจฉาที่ชุดของลิเซ่งดงามกว่าที่ชมว่าสวยก็แค่ประชดประชันเท่านั้นแหละ
ทำไมถึงพูดถึงภรรยาตัวเองแบบนี้
แค่
ลิเซ่ ดึกป่านนี้แล้วมายืนทำอะไรกัน
ฮะคริส
อ่านเลยที่ LINE WEBTOON